ก็คือใช้ชีวิตลำบากเนาะ ก็คือแบบเออสงสารพาน้องไปตรวจเบิ่งดู เพิ่นหมอเพิ่นสิรักษาได้บ่ มันบ่มีอาการที่จะว่าหยุดหยุดใหญ่ขึ้นซี้นะ
แล้วพี่มาฟัง
ทราบทราบเรื่องหยังเนาะ
ทราบไหมว่าแกเนี่ยป่วยจนถึงขั้นแบบท้องโตขนาดนี้แล้ว
ก็คือประมาณสองอาทิตย์ไม่นานเนี่ยค่ะพอเห็นแล้วหนูมามา หนูหนูถ่ายวันเสาร์แล้วก็พอบอกว่าถ้าอยากให้พี่เป็นสะพานบุญพาไปไปตรวจก็บอกได้แต่ที่แรกน้องก็ลังเลเพราะว่าน้องบอกว่าเมื่อยคือแบบว่าคล้ายๆว่าซอมใจแล้วบ่อยากไปบ่อยากสู้ซี้นะ หนูก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อยหักทางน่าสิ ค่าออกค่าใช้จ่ายให้เบิดขอเพียงแต่น้องบอกว่าอยากไปแค่นั้นให้ใจสู้พอแต่ว่าเนื้องอกในท้องมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันบ่มีมันบ่มีว่าจะหยุด
พี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อ อ่ากับบ่าวภามี อีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันช่วง อ่าเจ็ดโมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันมาหับบ่าวบอยพี่น้องเนาะบ่าวบอยที่ว่าเพิ่นไปถ่ายเคสสาวพิมพ์แรกๆเนาะมากับสาวกึม เพิ่นเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามอ่าทาง อ่าสาวพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็เลยมารับเพิ่นพี่น้องแล้วก็มีนักข่าวเพิ่นสิมา อ่าสัมภาษณ์แหน่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าผู้สาวลาย อืม
แม่นสบายดีบ่พอมี
สบายดี สบายดีเด้อ ไสไสบ่บอยอยู่ไส
มาโลดมาโลดเพราะว่าข่อยถ่ายคลิปค่ะ
โอ้อยู่หั่นบ่ โอ้ <laughs> สบายดีเด้อ โดย
เอาไปสบาย สบาย
<laughs> โดย
พูดน่ะ
ฮอดฮอดแต่หึงแล้วบ่
มาก็มาฮอด
อืม
ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ
โดย
ขึ้นรถจักโมงเช้านี้อ้าย
เมื่อเช้านี้นะออกมาจากบ้านเก้าโมงกว่า
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่ตอนนี้อยู่บขสเนาะบขสสามแม่นบ่
แม่นแม่น
ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ
มาไปที่งานบ่อันนั้นก็
แล้วก็มีมีมีนักข่าวมาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งก่อนเลยเขามาเลย ไอ้จะมาแบบเงียบๆแต่มีเซอร์ไพรส์
เออต้องรู้สึกไปแน่
เซอร์ไพรส์
เป็นอะไรนี่เป็นอะไรนี่
แต่ว่าธรรมดา
นักข่าวมาเลยเนาะพี่น้อง
แต่ว่าเราบ่รู้ว่าเพิ่นมาจาก
เออถ่ายกันนะสไลด์ฝากถ่ายเนี่ย
ช่องใดเนาะบ่าวพามีเนาะ
สีคุยกับบอยอ่ะที่เรา
เออเดี๋ยวเราต้องเราต้องเตรียมก่อนนะ
เจ้าเจ้าคือบ่แม่นกษัตริย์น้องกันได้มันไม่กษัตริย์
บ่มีคนถือมา
เพราะว่าเพิ่นโทรมาเนาะพี่น้องเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นมา
นี่เขาต้องเตรียมก่อนแล้วเขาได้ช่วย อ่า ดูลงมาจากรถ
เพราะว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าอันสิไปสัมภาษณ์ข่าวเด้อเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ ตอนนี้อยู่ไสเพิ่นก็นำมาฮอด <laughs> นี่เลยเนาะพี่น้องก็
นี่โมโมงพวกโควิด
ทางอ้ายเพิ่นก็แบบ
ก็ไปนั่งนี่
เมารถบ่สุเจ้ามาเมารถบ่
เมาเมาเมื่อย
<laughs>
เอารถ
อืม
ก็เมาเมาเมียแล้วเนาะอ้ายเนาะ
อ๋อ คือ คือเราอะเป็นคนที่พามารักษาที่นี่ อ๋อ แต่พี่สาวตอนนี้คือก็พาอยู่ที่นี่
แม่น
แล้วเราได้คุยกับพี่สาวเขาอยู่ตลอด
คุยตลอดเมื่อคืนนี่ก็ไปออกจากห้องผ่าตัดประมาณสิบ
เอาสบายดีกะเพรา
สี่ทุ่มเนาะ สิบโมงกลางคืนของประเทศลาว
แล้วเราได้คุยกับเขาในเบื้องต้นคือเขาป่วยมาได้ยังไงอะคะ
ป่วยเป็นหมอบอกว่าเป็นเป็นเนื้องอกในปีกมดลูก ทั้งสองข้างครั้งแรกจะผ่าข้างหนึ่งแล้วมันก็มาขึ้นอีกข้างหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นอายุเขายังน้อยอยู่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าปีเนาะแต่เพิ่นก็เลยบ่บ่ยกเพราะว่าย้านว่าอยากอยากมีลูกนะ
นำรถนำกระบะเขา
ค่ะ
แม่ก็เลยปะมาปะมาแล้วต่อมาเพิ่นก็ไปรักษาอยู่ศูนย์มะเร็งกรุงเทพ
อืม
แม่นผ่าตัดสองครั้งแล้วก็ให้ให้คีโมกว่ายี่สิบเข็ม
อืม
จนจนเบิดเงินแล้วก็กลับกลับไปอยู่บ้านบ้านนอกรักษาเบิดเงินเบิดทอง แม่นแต่เพิ่นก็เลยอ่า ถ่ายคลิปเพราะเห็นหนูก็เห็นในช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ว่าเพิ่นไปถ่ายคลิปน้องท้องหลังจากที่น้องใหญ่ๆเนาะ
อืมอืม
และทางผู้ใหญ่ทางอเมริกาเป็นเอื้อยฮักอ่าเพิ่นเป็นคนลาวอยู่พู้นแหละเอื้อยซาร่าบอกว่าโอเคน้องเอื้อยเห็นผู้นี้เป็นหยังคือจั่งว่าเอ่อท้องใหญ่อีหลีแบบเท่ากับแฝดสามคนในท้องเพิ่นหั้นนะ
อืมอืม
ก็คือใช้ชีวิตลำบากเนาะ
อ
ก็คือแบืบเออสงสารพาน้องไปตรวจเบิ่งดู
ม
เพิ่นหมอเพิ่นสิรักษาได้บ่จั่งซี้นะถ้ารักษาบ่ได้ก็คือต้องทำใจเนาะ
อืม
แต่พอมาถึงจังหวัดมุกดาหารแล้วหมอเพิ่นก็พอทำการเอกซเรย์แล้วก็ตรวจเพิ่นก็รักษาเพิ่นก็บ่สามารถอ่ารู้ว่าเป็นหยังนะก็เลยส่งต่อมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์
อืม
เราก็พามาเลย
อาการที่แกมันเริ่มมันมันเริ่มมานานหรือยังที่ทำไมถึงได้แบบท้องโตขนาดนี้
ท้องโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนท้องแต่ท้องที่โตขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆคือประมาณเจ็ดปีที่ใส่ระยะที่เห็นในในคลิปในรูปเนาะ
อืม อืม
ที่ใหญ่ๆมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่บางเทื่อมันก็เจ็บออกร้อนเพิ่นว่า
อืม
และพอหมอบอกว่าถ้าเราบ่รักษาก็ย้านมันระเบิดเพราะว่ามันมันบ่มีอาการที่จะว่าหยุดหยุดใหญ่ขึ้นซี้นะ
อืมแล้วพี่สาวตอนนี้
ทราทราบเรื่องใดเนาะ
ทราบไหมว่าแกเนี่ยป่วยจนถึงขั้นแบบท้องโตขนาดเนี้ย
ก็คือประมาณสองอาทิตย์ไม่นานนี่ค่ะพอเห็นแล้วหนูมามา หนูหนูถ่ายวันเสาร์แล้วก็พอบอกว่าถ้าอยากให้พี่เป็นสะพานบุญพาไปไปตรวจก็บอกได้แต่ที่แรกน้องก็ลังเลเพราะว่าน้องบอกว่าเมื่อยคือแบบว่าคล้ายๆว่าซอมใจแล้วบ่อยากไปบ่อยากสู้ซี้นะ
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อยฮักทางนาซี ค่าออกค่าใช้จ่ายให้เบิดขอเพียงแค่น้องบอกว่าอยากไปแค่นั้นให้ใจสู้
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อยแล้วและน้องก็ตัดสินใจแล้วก็เอารถนี่แหละข้ามมาแล้วก็เอารถเจ้าของมาเอง ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
น้องคุยกับพี่สาวของคุณบ้าง
คุยอยู่แต่มี มีแต่ว่าอาจจะถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลแบบชัดเจนจะเป็นผู้
อืมค่ะเราช่วยเหลือมา
คือตอนอยู่ลาวหนูก็เป็นสายบุญแต่ไม่ได้หนักขนาดนี้ คือคือเอาตรงๆแบบน้องพิมเนี่ยแต่ก็ว่าบ่รอดเนาะ
ค่ะ
คือช่องช่องอื่นเขาเห็นเขาบอกว่าบ่อยากเอามาถ้าเกิดมาเหมือนกับว่าบ่บอก คือแบบอาการมันคือเคยผ่าตัดสองครั้งสามครั้งเนาะซับซ้อนอาการ
อืมอืม
ทั้งเป็นมะเร็งมาอีกเนี่ยมันก็ความหวังที่จะรอดมันก็บ่มี
อืม อืม
แต่เราก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์เนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นบุญของเพิ่นที่เฮ็ดมาเพราะว่าถ้าบ่จั่งซั้นเอื้อยฮักก็คือสิบ่เห็นในช่องนั้นเพราะว่าเอื้อยฮักติดตามฮักเห็นในช่องของผู้นี้แหละที่มาที่ที่หนูมารับมื้อนี้นะเพิ่นมาให้กำลังใจน้องพิมพ์เพราะว่าน้องพิมพ์โทรตั้งแต่มื้อจะเข้าห้องผ่าตัดว่าอ้ายมาให้กำลังใจน้องแหน่
อืม
เพราะว่าบ่าวช่องบ่าวบอยเนาะขออนุญาตเว้าเพิ่นก็เคยถูกดราม่าว่าตั๋ว
ค่ะ
ตั๋วหารายได้จากน้องนี่บ่นั่นนี่นะทั้งที่มันเป็นเรื่องจริงก็อยากให้อ่ากำลังใจบ่าวบอยเพราะว่าบ่าวบอยก็เป็น YouTube สายบุญคือกัน
อืมอืมเห็นบอกว่าน้องแบบได้รับการผ่าตัดแต่ว่าเสียเยอะมาก
แม่นประมาณสิบเอ็ดเกือบประมาณสิบเอ็ดลิตรแหละ
อืม เขาเห็นเขาต้องการต้องการเลือดไหมพี่
ต้องการค่ะถ้าเกิดมีผู้ใจบุญก็อยากให้เขามาบริจาคทดแทนเลือดเนาะในคลังเลือดของโรงพยาบาลทุกทุกได้ก็ได้
อืมแล้วคุณครอบครัวน้องเป็นคนยังไง
ก็คือชาวไร่ชาวนาเนาะยากจน ก็คือแบบเบิดบ่มีเงินบ่มีทอง คือหนูไปเนี่ยเพิ่นก็เอาแต่ตัวกับหัวใจเพิ่นกลับมาไทยคือบ่มีเงินบ่มีเงิน ทุกอย่างก็คือทางเอื้อยฮักทางอเมริกาออกให้เบิด ก็คือ เบื้องต้นเพิ่นฝากเงินมาให้เกือบ หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่ให้หนูฝากมา
ค่ะ
หนึ่งพัน ดอลลาร์น่ะคือเบิดตั้งแต่อยู่มุกดาหารแล้วมื้อนั้น
อืม
ก็คือมื้อนั้นพอเอกซเรย์เนาะก็คือมันจะแพงแหน่ แล้วก็เอกซเรย์รู้แล้วว่าอ่าเป็นแบบนี้เพิ่นส่งตัวหนูก็ขอให้หมอส่งตัวมาทั้งที่มื้อนั้นเราก็บ่บ่มีความหวัง ก็ก็ต้องมาก็ขอความช่วยเหลือจากหมอหั้นแหละว่าถ้าเกิดว่าหมอว่าโอเครักษาบ่ได้เด้อเราก็สิทำใจกลับเมือนะ
อืม
แต่คุณหมอเพิ่นก็ใจดีหลายเนาะทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ขอขอบคุณคุณหมอเนาะที่เพิ่นให้ความเมตตาทางน้องพิมพ์เพิ่นก็บอกว่าอ่าบ่อยากให้กลับเพราะว่าถ้าเกิดกลับก็คือคือครั้งเดียวคือบ่รอด ถ้ารักษาก็คืออาจจะรอดเพราะน้องอายุยังน้อยอยู่แต่แต่ภูมิต้านทานร่างกายน้องยังแข็งแรงปกติเบิด พอแต่ เนื้องอกในท้องมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันบ่มีมันบ่มีว่าจะหยุด
อืม
เบอร์โทรที่พี่ที่โทรหานี่แหละ
อืมแล้วแล้วอ่า เราได้เผยแพร่ทางไหนที่ที่นั้นอะที่ที่เราไปหาน้องที่บ้าน
ก็คือออกทางช่อง YouTube เลยเพราะว่าขอความช่วยเหลือ
ยูทูบที่ช่องอะไร
สาวกึมใจสว่าง
อะไรนะชื่อชื่อจาก
แล้วก็มีแล้วก็น้องพามีเพราะว่าทางน้องพามีเพิ่นก็มีช่อง YouTube อันมีมีอ่ามี เอฟ ซี สายบุญหลายที่เพิ่นช่วยมาน้องพามี
เดี๋ยวอยากได้ไฟล์ที่ไม่ได้ถ่าย
อ๋อยังมีอยู่บ่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนหรือว่าลบถิ้มไว้แล้วบ่บ่
อันนี้ไลน์พี่ไหม
แม่นๆๆค่ะ
ไลน์ไปมันยังอยู่ในเครื่องอยู่เลยอ่ะ
มันน่าจะมีอยู่ค่ะน่าจะมีอยู่นะพอทุกเทื่อหนูก็ลบถิ้มนะเพราะมันมันหลายมันหนักเครื่องสาวกึ่งใจสว่าง
ชื่อชื่อนามสกุลอะไรนะ
ใจสว่าง
ชื่อเอ่อนางเหรอพี่นางสาวไหม
นางกงท้าวใจสว่างโอ้เพิ่นว่ามันถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันบ่ได้พี่ต้องไปเอาอยู่ในช่อง YouTube เด้อโคหนู
นางนางอะไรพี่
นางกงท้าวใจสว่างชื่อแท้บ่หรือชื่อเล่น
ใช่ชื่อจริง
นางกงท้าวใจสว่างแม่น
เท้า
พอพานไม้โทสระอาวอแหวนใจสว่าง
อ่า กงกงเท้า
แม่นนามสกุลใจสว่างโอ้โชคดี
กอ กอไก่งองู
พอพานไม้โทสระอาวอแหวน
พอพานไม้โทสระอาวอแหวนกงเท้าใจสว่าง
แม่น แม่น
พี่อายุเท่าไหร่พี่
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดเราเป็นอ่ายูทูบเบอร์สายบุญเนาะ
แม่นสงสารเพิ่นก็เลยพาเพิ่นมาแล้วอยู่พู้นก็ก็เฮ็ดเป็นการทำบุญช่วยเหลือแหละแต่ว่าส่วนหลายก็อยู่พู้นก็ค้าขายนะ
มีไหมมีไหมอ่ะ
มีมีมีแต่มันต้องส่งโอ้ดีนะข้อยบ่ลบถิ้มเนี่ยวันแรกที่ไปหาเขาเลยนี่
อืมอืมอืม
อาใครแต่มันอยู่ในไฟล์ขยะแต่ยังบ่ได้ delete เบิด
ได้ได้งั้นงั้นรบกวนส่งให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปไปออกอากาศแล้ว
ได้เดี๋ยวหนูตัดก่อนเพราะว่ามันต้องมันส่งไม่เกินห้านาทีเนาะ
เอาเอาส่งมาเลยก็ได้พี่เดี๋ยวให้มันเหลือห้านาทีก็คือห้านาทีไม่เป็นไร
มันก็จะส่งไปเนาะ
ใช่ใช่ให้มันให้มันพอมีเป็นคลิป
โอเคเดี๋ยวหนูส่งให้อ้าวพี่เห็นข่าวในไส
เออ
ในช่องต่างๆอะบ่
ใช่ค่ะเดี๋ยวรีบ
กู้คืนก่อนไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเพราะพี่บ่เข้าไปโรงพยาบาลก็ดีเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายหั้นนะคุณหมอเพิ่นก็อยากห้ามแหน่อยู่โรงอยู่โรงบาล
อ๋อมันเป็นกฎ
อาเดี๋ยวหนูส่งให้แต่ไม่รู้มันจะได้บ่เด้อ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่ห้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนคลิปเยอะมาก
ตอนนี้จะเข้าที่พักแล้วใช่ไหมอ่ะ
แม่นมาหับอาตัดเราย้านมันบ่ไปหั้นนะเนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวสั้นก่อนเนาะเอาตัวเอาตัว
ใช่มันก็ห้านาทีนั่นไงพี่
แม่นบ่
ใช่ส่งทีละคลิปก็ได้ สาว
ดีขึ้นใจสว่างดีขึ้นแต่เขาแม่นๆ แต่อีต้นบ่บอยก็ยังบ่ได้กินข้าวตอนไปทางก็ฮอดพอดีแหละ
อันนั้นคืออ๋อนึกว่าอยู่โรงพยาบาลอันนี้พี่เสื้อเสื้อพี่ฟ้าคือโรงพยาบาลเหรอพี่
แม่นตอนพี่ใส่ชุดแล้วตอนที่เขาไปหาไม่เกินห้านาทีเห็นไหมเนี่ยจะส่งได้ไหมอะลองดูคือหนูว่าหนูต้องตัดก่อนค่ะบอก
เอาโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปตัดก็ได้
เดี๋ยวพี่ส่งให้เด้อ
เดี๋ยวพี่ ได้โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
โดยขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
หลายๆ
ค่ะ
หลาย
โดย
ค่ะ
ๆโอ้ยบอย
<laughs>
บอยรอนานละ
พี่น้องเอ๋ยเนาะทางทีมงานนักข่าวช่องแปดเพิ่นมาสัมภาษณ์เนาะสาวกึม
ส่งบอยคนคนที่แรกแม่เพิ่นมาเพราะว่าแม่นบอกสบายดีเด้อสบายดีบ่บอยเทื่อนึงเนาะดังกระดังจากเจ้าอะไรน้องพิมพ์
เจเจ ฮะ
น้องพิมพ์เนาะเป็น
อันนี้มาจากข่อยเองแบบ
จากเจ้าแล้วเนาะเห็นคลิปน้องพิมพ์เลยจึงเห็นเจ้า
มาจากข่อยอีหยัง
เจ้าไหนบอกเขามีเป็นเห็นตัวจริงบ่บอย
ฮะ
โอ้บ่าวพามีก็เป็นครั้งแรกว่าที่เห็นเพิ่นนี่
แม่น
โอ้พร้อมกันเนาะเฮาเนาะ
<laughs> ข้อยบ่เคยเห็นข้อยบ่เคยเห็นเพิ่นเห็นแต่ในคลิปหั้นนะอยู่บ้านใดก็อ้าย
แม่น
บ้านนาโมง
นะโมโอ
บ้านนาโมง้
บ้านนาโมง
เพิ่นที่ไปเข้าไปหาอ่าสาวพิมพ์ครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ
มันท้าว่าช่องใหม่มาอีกก็เลยต้องเว้าตั้งแต่ต้นต้นไปเห็นกันจังไดเห็นจากช่องบอยว่ะ
เอ อ
ป้าตัวจะโยนจะโยนแบบแบบข้อมูลมาหน่อยเลยเนี่ย
แม่
<laughs>
ไปโยนให้เจ้าก็แล้ว
เอ้า
ไปจากเจ้าเนาะ
ชื่อช่องเจ้าแนวใดเกาะ
คือช่องในช่องบอยบอยยัง
บ่าวบอยบ่าวบอย
คือส่องบ่าวบอย
บ่าวบอย เจ้าเด้ซะ
แม่
อีกส่องหนึ่งนะบ่าวฝั่งลาว
โอ
เอามีสอง้ช่องโอ
มีสองช่อง้บ่
คือหลายช่องแท้บัด
<laughs>
คนเดียวสองช่อง
อืม
แต่ละช่องมีผู้ติดตามเท่าใดล่ะอ้าย
ส่องบ่าวฝั่งลาวกับสองแสนกว่า
โอ
สองแสน้ปลาย
โอ้สองแสนพู้นเนาะ <laughs>
ส่องบ่าวบอยกับแสนปลาย
โอ
โอ้
้
มันก็ปกติเราเห็นมาเจ็ดปีแล้ว
โอ้เจ็ดปีบ่อ้าย
เจ็ดปี โอ้
แขวงสะหวันนะเขตเราคนแรก
โอ้
เนาะเจ๊
<laughs>
คนแรกเลย
ไว้คนแรกได้บันโคกก็ไปให้บ่าวร้อนแซ่กันย้อนว่าเรานี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีเนาะ
โอ
แม่นบ่
ตัวไอ้บ่าวร้อน้ก็ใหญ่จากเราได้นี่
โดย
บ่าวเราพาเพลินเนาะ
แล้วเป็นน้องบ่หรือเป็นอ้ายบ่ล่ะพ่อเพิ่น
เป็นน้องเป็นน้อง
โอ
อ้าวขอว่าจะเป็นน้องเราบ่แม่นบ่
้
เออเป็นน้อง
เอ้าก็รับเป็นน้อง
ก็เป็นน้องบาลอนสิ
อ๋อเดี๋ยวบ่จังยังหนุ่มอยู่เนาะหน้าเพิ่นยัง
<laughs>
ตอนนั้นจะสิพาเขาไปกินข้าวนะเจ๊
ยังอ่อน
ตอนนี้แล้วก็มันจะถ่ายคลิปคนดังก็เลยว่า
อ๋ออาทายซะนะ
ให้มันเหลือสิบห้านาทีก่อนให้เด็กๆถ่ายกันนาทีนาทีละโต
โอ้ไปคันอ้ายเพิ่นหิวข้าวก็บ่เป็น
ใส่คิว
ก็เลิศแล้วว่าเพิ่นก็เมา
หยังเลี้ยงข้าวก็ได้
สิกินหยังสิกินแบบข้าวบ่ได้สิกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆหรือจังใด
รถอยู่
ก๋วยเตี๋ยวนะกินมาแล้วกินมา
<laughs>
<laughs>
สว่าง
กินเป็นข้าวเนาะ
เอา
เอากินเป็นข้าวเนาะเอาเป็น
ข้าวอะไร
เอาเป็นข้าวบ่ได้เอาข้าวตามสั่งบ่หรือจังใด
ตำบ่
เมื่อกี้นะเขาจะเอามา
ตำเนาะ
ตำ
เก็บมาของมูลสื่อเป็นบอลเมื่อกี้นะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เมื่ออื่นมาใหม่ป่ะฮะ
มาใหม่ช่องเก้าบ่เลยครับอันนี้แหละ
<laughs> อันนี้ช่องแปดแม่นบ่
ช่องแปดบ่บ่
โอ้
ก่อนบ่ได้สัมภาษณ์ติฮะ
สัมภาษณ์รู้แหละ
เป็นหยังบัดนี้
สิดึงโตเขา
แม่นชีวิตโต
โทรภาพอะไรโอ้
อันนี้ก็ออกข่าวสดคือกันนี่เด็กข่าวสดเลยนะคะเขาชิดกดติดไอดอลอยู่คอยติดตามเอฟซีบอกกันบอก
<laughs> เอ อ
อยากอยู่แบบเงียบๆอยากอยู่แบบอ่าหยังเกาะ
ก็บ่ได้เลยเนาะ
เบื้องล่างน่ะ
โอ้อยากอยู่เมืองลาง
เบื้องล่างดีกว่า คล้ายๆแบบผู้กำกับอันนี้มันต้องรู้ว่าเออผู้ใด
เออ
นี่นะผู้ใดเป็นประประพันธ์จังซี้เรื่องนี้ว่ะ
บ่อยากบ่อยาก อ่า เออได้ได้บ่มีหยังมีปัญหา อันเอ้ยสลาบ่ให้โทรให้จะมาน่ะ
ฮะ
เอ้ยสลาบ่โทรให้เจ้ามาน่ะ
ก็บ่
อยากมาเองไปไปขึ้นรถ
ไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อยากเพิ่นหิวข้าวปะ
เนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิได้พากัน
หิวข้าวแล้วก็ปานใดเดี๋ยวนี้หิวน้
เข้าแล้วก็
<laughs>
พัก
นะเอา
ไปไป
ไปซื้อน้ำเพิ่นจากขึ้นขึ้นไป
ำบ่ได้กินน้ำตั้งแต่อยู่สวรรค์
ไปไปไปสิพาไปซื้อ
เพิ่นขี่รถมาแต่ซอ
บ่นะไปบ่อนกินข้าวโลด
บ้านเพิ่นจักโมงพี่เจ้าสินั่งหน้าบ่เดี๋ยวข้อยสินั่งหลังก็ได้
เออไปสิพาไปซื้อข้าว พี่บอยนางหนาก็ได้
นั่งข้างหลังก็ได้ มันบ่ได้ยากที่เดียวดิ
ให้เมารถแล้วมันนางหนาอย่ามันเมา
เจ้าเมารถบ่
อิหยังก่อนนี้นี่นะเมารถบัส ยางกว่าทางหลังน่ะ ยางห้องไพ่ทางหลังนี่เจ้ คอยนั่งสูดบรรยากาศทางหลังได้บ่
อืม ขึ้นขึ้น อาสินั่งหลังบ่คือบ่นั่งข้างในเฮานั่งหลังก็ได้
วัดอยู่เข้ามาเข้ามาว่าอาพามีนั่งหน้าหรือว่าจังใดก็ได้ไอ้บอยนั่งหน้าก็ได้เดี๋ยวเฮา
ไปไปนั่งหน้าได้จุจ้าน่ะ
ไปโลดไปโลดไป
นั่งนำกันสามคน
<laughs>
โลด ไป
ไอ้บอยบ่นั่งข้างหน้า
อ่าโธ่เนาะบ่บอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สาวหยังเกาะสาวเอื้อยบ่
จักข้อยก็บ่จักชื่อเพิ่น
เจ้าชื่อหยังเกาะสาว
สาวเอื้อย
กำลังหับ
สาวเอื้อยอ๋อ
บ่บอยไปกินข้าว บอกข้อยถามเจ้านะบ่บอย
โดย
ถามว่า
ครั้งแรกเจ้าไปน้องพิมพ์อยู่ไส
ก็อยู่ในเรือนเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ก็แม่นอยู่ในเฮือนเก่าเนี่ยครั้งแรกๆก็ไผบอกเจ้า
เจ้ข้อยเห็นเซเว่นแล้วเจ้ไปจอดหน้าเซเว่นเด้อ
โอเคโอเค
ข้อยต้องการข้อยหิวเซเว่นแรงเดี๋ยวนี้
หมายความว่าข้อยหมายความว่าเจ้าเห็นในคลิปมีคนแบบว่าเออบ่บอยไปถ่ายคลิปแน่
เขาเจ้าแชร์ลงในเฟซ
อ
โอื
ม้
มันมีคนแบบว่า
โดยโดย
จักคนทางใดล่ะเราก็บ่รู้คือกัน เขาเจ้าไปถ่ายแล้ว
อืม
เขาเจ้าขอความช่วยเหลือ
เออขอความช่วยเหลือเจ้าอืม
บ่ดอก เขาเลยเห็นเขาเจ้าแชร์มาก็ข้อยก็เลยถาม
อืม
เราก็เลยไปบัดนี้หั้นนะเริ่มต้นเนาะพี่น้อง
บ้านใด ก็เลยถามว่าอยู่บ้านใดเอ้ามาถามเบิ่งว่าอยู่บ้านใกล้ๆกัน ก็เลยไปเบิ่ง
อืม อ๋อ
มันเป็นจั่งซั้น ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ได้บ่แม่นปีนี้ได้
อ๋อ
น้องพิมพ์บ่
ก็เว้าอยู่
เออ
เว้าเบิดว่าไอ้บอยไอ้บอยก็
ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่
เว้าไอ้บอยตั้งแต่บ่เข้าห้องผ่าตัดตอนนี้จน
ก็ ก็มีอั่นผู้ใจบุญบริจาคมาก็
อืม
ให้ไปรักษาหั้นแหละ ไปอุบลก็คือตามที่น้องพิมพ์เว้า
อ๋อเจ้าบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่
บ่
สุ
นางยังย่างได้อยู่เดะยังแข็งแรงยังบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นหยังเดะ
อืม ช่วงนั้นนางยังนางยังไปได้มาได้เนาะเบิ่งเบิ่งทางเข้าซอยกันเด้อทุกคน
แม่น
ฉันก็ไปงมๆเท้าๆไปเลยฉันไม่รู้
ป๊าดแต่ส่ำนี้ยังว่างมเท้า
แม่น มานำ จี พี เอส ถามบ่พอมีบ่
คันเฮามาเนี่ยมันสิบ่อยู่บนมืดบ่
ข้อยว่านางเลิศแท้ๆเด้อนี่
<laughs>
ว้าวและนางหาว่าแล้วไปแล้วไปแล้วนี่
นางตั้งเลิศอะไรได้พี่น้องเอ้ย
นางนิสัย
นางขับรถมาฮอดประเทศไทยจังซั่น กระสมนางเป็นคนดังอยู่อินฟลูเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ลาว
แปลว่าอะไร
คน
แปลว่าอะไรเจ๊
น่ะ
ไม่เข้าใจ <laughs> แปลฟังเนี่ยบ่ได้เข้าใจ
ยังบ่จักอินฟูอีกแล้ว ยังบ่จักอินฟูอีกแล้วเฮ็ด YouTube มาจักปีเลยยังบ่จัก
โบ หากปีเดียวหนึ่ง
นั่นแหละ
ก็ไปก็กระ
อินฟูก็คือคนที่มีอิทธิพลในสื่อโซเชียล
อืมแบบเจอเด้อบ่าวมีเอ้ย
คนที่มีชื่อเสียง
โอ้
พี่น้องป้องปายบัดนี้ แม่นฮอดเซเว่นแล้วไปหาแนวมากินก่อน
เอาเขาว่าสิไปกินข้าวซะ
กินเซเว่นก่อน
เออเอาเอาไปหาในห้องท่องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
อาถามมาต่อถามต่ออยู่นี่
อืมถามไม่บอกเขามีถามยังเรา
ข้อยก็บ่มีแนวถามไว้ถามเลามื้ออื่นเอา
เออไว้ถาม
แม่นเนี่ย
เนาะ
แม่นไว้ถาม
อย่านายเพิ่นเมื่อยเนาะ
เออไว้ถามแบบ
แม่นเพราะว่า
ไว้ถาม
เรามาแต่สวรรค์เนาะเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ให้เราพักผ่อน
แม่น
ทั้งเมื่อยทั้งเพลียไปไหน
เดี๋ยวให้เราอันลงไปอันนั้นก่อนเนาะ
โดยโดยสวัสดี
ไปหา
โดยเนาะพี่น้องเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ อ่ามารับบ่าวบอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบอยแล้วก็สาวอิหยังก็สาวเอื้อยบ่หรือว่าสาวหยังนี่แหละพี่น้องเพิ่นมานำกันเนาะ อ่าบ่าวพามีก็มากับอ่าสาวกึมสาวลายพี่น้องเอ้ยก็งมเท้ามาอ่าพี่แหละเนาะอ่าอยู่บขสสามขอนแก่นพี่แหละพี่น้องก็มีนักข่าวเนาะช่องอ่าช่องแปดเพิ่นมาถามข่าวข่าวของ อ่าสาวพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าบางเทื่อมีอ่าผู้ซอยมาอีกเพิ่นว่าเนาะคือตอนนี้ก็ ถ้าเพิ่นว่าอ่าตอนนี้ต้องการอิหยังหั้นนะเนาะก็คือถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยาก อ่าบริจาคเลือดหรือว่าจั่งใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่โรงพยาบาลอ่าศรีนครินทร์ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็เฮาก็ให้ข่าวเพิ่นส่ำที่ว่าเฮารู้เนาะพี่น้องเนาะรายละเอียดแบบใดก็ อ่าต้องมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนาะทางสาวพิมพ์ก็มีแต่ว่า ให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแล้วก็ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณเนาะ อ่าท่านหมอเนาะพยาบาลชาวไทยทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ความรักความแพงและความเมตตาสงสาร และก็ช่วยเหลือเคสสาวพิมพ์ชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะอ่าในวิกฤตแบบนี้ได้ผ่านผ่าถือว่า ออกจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู เนาะโดยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาผู้ที่ว่าอ่าเบิ่งแยงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ไปรับทางบ่าวบอยเนาะแล้วก็สาวเอื้อยอ่าเพิ่นอาจเป็นหมู่กันบ่หรือว่าจั่งใดบ่าวพามีก็ติดตามเพิ่นอยู่แต่ว่าอ่าบ่เคยพ้อตัวจริงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มื้อนี้ครั้งแรกที่ว่าได้เห็นบ่าวบอยผู้ที่เพิ่นอ่าไปถ่าย คลิปสาวพิมพ์ครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ้านใกล้กันและเพิ่นไปถ่ายคลิป อ่าสาวพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเห็นแรกๆก็คือ เพิ่นเห็นสาวพิมพ์ในเพจเนาะมีคนแชร์ในเพจในหยังแล้วเพิ่นก็ ไปถ่ายทำสาวพิมพ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อมาก็มีทางเอื้อยฮักสาวกึมหั้นแหละเพิ่นก็ได้ให้สาวกึมกับบ่าวพามีได้พา มาหาแพทย์หาหมออยู่โรงพยาบาลมุกดาหารมากวดเบิ่งคือบ่าวพามีได้แจ้งไป อ่าผ่านมาหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะไปจังใดคลิปนี้ก็ สิได้ไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะและก็นักข่าวทุกช่องเนาะพี่น้องเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์ อ่าเบิ่งข่าวในทีวีแล้วก็อย่าลืมเบิ่งใน YouTube นำเนาะพี่น้องเนาะไปจังใดคลิปนี้ก็ลาไปแหละพี่น้องสบายดีสบายดี